โอ้ย นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะครับที่พรรคเพื่อไทย หรือที่เรามักเรียกกันว่า ค่ายสีแดง กำลังเผชิญวิกฤตหนักหน่วง จากการแพ้เลือกตั้งซ่อมในสองสนามติดๆกันแต่ยังไงก็ตามอย่าเพิ่งปิดข่าวนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันให้ละเอียดว่าปัญหาจริงๆแล้วอยู่ตรงไหน และทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ เพราะมันอาจพลิกโฉมการเมืองไทยได้เลยทีเดียว ลองนึกภาพกันดูสิครับการที่ค่ายแดงต้องพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้งซ่อมสองแห่งอย่างต่อเนื่องนั้น ไม่ใช่แค่การเสียคะแนนเสียงธรรมดาธรรมดาแต่เป็นสัญญาณเตือนที่บอกว่าความนิยมของพวกเขากำลังตกต่ำไม่หยุดยั้งโดยเฉพาะตอนนี้ที่การเลือกตั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆคุณอาจสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เอาเป็นว่าเราไปไล่เรียงเหตุการณ์กันทีละขั้นตอนเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นเหมือนกับที่เราเล่าเรื่องราวทางการเมืองแบบสบายๆกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูผลการเลือกตั้งซ่อมกันก่อนเลยดีกว่าในเขตเลือกตั้งที่ห้าจังหวัดศรีสะเกษนั้นพรรคเพื่อไทยต้องยอมรับความพ่ายแพ้ให้กับพรรคภูมิใจไทยโดยผู้สมัครของค่ายแดงอย่างภูริกาสมหมายได้คะแนนไป สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงขณะที่จินตวรรณไตรสรณกุลจากพรรคภูมิใจไทยเอาชนะไปได้อย่างขาดลอยด้วย สี่หมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบหก เสียงและในเขตเลือกตั้งที่สี่จังหวัดกาญจนบุรีก็ไม่ต่างกันเลยครับวิสุดาวิเชียรศิลป์ของพรรคภูมิใจไทยครองความได้เปรียบด้วยคะแนน ห้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบแปด เสียงขณะที่พลเอกชินวัตรแม้นเดชจากพรรคเพื่อไทยได้เพียง สามหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ เสียงเท ห้านั้นการแพ้แบบนี้ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องหันกลับมามองทบทวนยุทธศาสตร์การเลือกตั้งใหม่ เพราะเมื่ออำนาจรัฐอยู่ในมือของคู่แข่งกระแสความนิยมที่ติดลบก็ทำให้การชนะในแต่ละพื้นที่ยากขึ้นมากไม่เหมือนสมัยก่อนที่พวกเขามีแต้มต่ออย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นลองยกตัวอย่างสมมติกันนะครับแทนที่จะมองว่าเลือกตั้งเป็นแค่การนับคะแนนคิดว่ามันเหมือนการแข่งขันกีฬาในสนามใหญ่ที่ทีมหนึ่งมีอุปกรณ์ครบครันและโค้ชที่ดีแต่ทีมอีกทีมกลับขาดแคลนทั้งผู้เล่นหลักและอุปกรณ์ ดังนั้นการแพ้สองครั้งติดๆกันนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่สะท้อนให้เห็นปัญหาพื้นฐานที่ลึกซึ้งขึ้นมาอย่างชัดเจน ตอนนี้เรามาพูดถึงที่มาของปัญหากันบ้างดีกว่าครับและนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไปเพราะตระกูลชินวัตรเป็นหลักฐานสำคัญของพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและมาถึงพรรคเพื่อไทยเองพวกเขาเคยอาศัยกระแสและแบรนด์ของทักษิณชินวัตรเป็นทุนทางการเมืองที่ได้เปรียบคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัดแต่หลังจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตระกูลนี้ก็ต้องแลกต้นทุนทางการเมืองด้วยดีลปีศาจเพื่อให้ทักษิณกลับมาประเทศไทยแม้ว่า จะได้สิทธิพิเศษลดโทษจาก แปด ปีเหลือเพียง หนึ่ง ปีแต่ปัญหาเรื่องการรักษาตัวในโรงพยาบาลต่ำว่าจะก็ทำให้เขาต้องกลับเข้าเรือนจำอีกครั้งทำให้ภาพลักษณ์ของค่ายแดงสั่นคลอนยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นและนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปจุดเปลี่ยนสำคัญที่ดึงพรรคเพื่อไทยเข้าสู่จุดต่ำสุดคือคลิปเสียงสนทนาระหว่างแพทองธารชินวัตรกับฮุนเซนผู้ปกครองกัมพูชาซึ่งสร้างความไม่เชื่อมั่นอย่างกว้างขวางเพราะตระกูลชินวัตรและตระกูลฮุนเซนมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมานานนี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือแต่เป็นเรื่องที่กระทบต่อความน่าเชื่อถือของพรรคโดยตรงทำให้ผู้สนับสนุนหลายคนหันหลังให้ สำหรับการเลือกตั้งซ่อมทั้งสองจังหวัดนั้นพรรคเพื่อไทยเลือกไม่ส่งทีมหาเสียงขนาดใหญ่ ลงพื้นที่เพราะรู้ดีว่ากระแสติดลบอาจทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ขึ้นพวกเขาใช้เพียงหน่วยจรยุทธ์เพื่อควบคุมทิศทางเลือกตั้งเท่านั้นและที่สำคัญแพทองธารเองในฐานะหัวหน้าพรรคก็ถูกกันซีนให้อย่าปรากฏตัวในพื้นที่เพราะการมาของเธออาจไม่เสริมแต้ม ให้ผู้สมัครแต่กลับฉุดคะแนนให้ลดลงอีกแทนที่จะเพิ่มขึ้น ในทางตรงข้ามค่ายสีน้ำเงินอย่างพรรคภูมิใจไทยกลับได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่นายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกุลเข้ามานั่งตำแหน่งผู้นำพวกเขาลงพื้นที่ปราศัยช่วยเหลือผู้สมัครทุกครั้งในทั้งสองจังหวัดทำให้กระแสและแต้มทางการเมืองไหลเข้าหาพรรคภูมิใจไทยอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ในฐานะผู้นำรัฐบาลการลงพื้นที่ของอนุทินยังกระตุ้นให้เครือข่ายท้องถิ่นและข้าราชการโดยเฉพาะจากกระทรวงมหาดไทยทำงานอย่างเข้มข้นมากขึ้นอีกด้วย และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจขึ้นมาอีกเพราะวิกฤตที่พรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญไม่ใช่แค่เรื่องกระแส แต่ยังรวมถึงการจัดการทรัพยากรทางการเมืองด้วยก่อนหน้านี้พรรคนี้เคยอาศัยนายทุนหรือผู้สนับสนุนทางการเงินหลากหลายกลุ่มในการสนับสนุนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้สมัครต่างๆถ้าผู้สมัครจากนายทุนกลุ่มใดชนะพวกเขาก็จะได้รับโควต้ารัฐมนตรีตามที่เหมาะสมกับทรัพยากรที่ลงทุนมาพูดง่ายๆก็คือมันเป็นระบบแลกเปลี่ยนที่ทำให้พรรคแข็งแกร่งขึ้นแต่ตอนนี้หลังจากที่นายทุนหลายกลุ่มถอยห่างออกไปเพราะกลัวถูกมองเป็นศัตรูกับ บายน้ำเงินพรรคเพื่อไทยจึงขาดแคลนกระสุนหรือทรัพยากรในการทำศึกเลือกตั้ง ลองคิดดูสิครับว่าเวลานี้แม้จะมีเดอะซันหรือสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจผู้อำนวยการการเลือกตั้งเป็นสปอนเซอร์หลักแต่คนอื่นๆ ต่างหลีกเลี่ยงเพราะถ้าเทเงินทั้งหมด ให้ค่ายแดงอาจถูกผลักให้อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลซึ่งตรงข้ามกับพรรคภูมิใจไทยที่มีนายทุนทั้งเก่าและใหม่ต่อแถวพร้อมสนับสนุนอย่างแข็งขันการเลือกตั้งซ่อมสองครั้งที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่าการจัดการทรัพยากรของค่ายน้ำเงินมีประสิทธิภาพมากแม้ต้องลงทุนเยอะแต่เข้าถึงเป้าหมายได้ดีจึงเป็นสูตรสำเร็จที่พร้อมนำไปใช้ต่อยอดในอนาคต สรุปแล้วปัจจัยทั้งกระแสและกระสุนของคู่แข่งได้กระทบต่อพรรคเพื่อไทยอย่างเห็นได้ชัดและนี่อาจเป็นเรื่องที่หลายคนเห็นต่างกันเพราะบางคนอาจคิดว่าพรรคเพื่อไทยยังพอฟื้นตัวได้ด้วยความแข็งแกร่งของฐานเสียงเดิมแต่บางคนก็มองว่าการสูญเสียนายทุนเป็นจุดจบของยุคทักษิณแล้วคุณคิดว่าอย่างไรล่ะ แพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคจะสามารถพลิกฟื้นวิกฤตครั้งนี้ได้หรือไม่โดยเฉพาะตอนนี้ที่เธอกำลังเผชิญปัญหากับการติดคุกและถ้าเธอทำได้มันจะเป็นการพิสูจน์ว่าอำนาจส่วนตัวสำคัญกว่าทรัพยากรทางการเงินหรือเปล่าบอกความ คิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันได้เลยครับชอบหรือไม่ชอบแย้งหรือเห็นด้วยเราอยากรู้